<laughs> you have defeated an enemy! Enemy onslaught! Double kill! Triple kill! ได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตายโอ้ยใครให้สกัดดาวลุ่งฮึข่อยโอ้ยดับเบิ้ลไม่ได้แดกกูล็อก